การครับปูครับ
เออเจริญพรเจริญพร
นมัสการรอบสองบัดนี้
โยม บุญพารวยใจบุญน้ำสูเออส่งต่างๆเอ่อทีมงานของโยมพรล่ะ
ครับผม ครับผม
ทุกช่องทุกช่องครับนี่เป็นสูตรไหมได้ได้มากได้มากงวดก้อนนี่นะ
เฮ็ด คือว่าจังคักแต่สูตรนี่ปูคือว่าจังคักแต่สูตรนี่สนอกปูเขาทั้งบนทั้งล่างงวดบางหนึ่ง
เขาเจ้า เขาทั้งบนทั้งล่างเลยมันมันเหมือนที่ว่าต้องกลับกันเอาเนี่ยเพิ่นว่ามันมันเป็นสูตรที่บ่แม่นสูตรตายตัวสูตรแบบนั้นมันเป็นสูตรต้องกลับต้องให้ว่าแง่ๆง่ายๆเอาน้ำมันนั่นมันซั่นเถอะ
โอ้สูตรนี้ได้มาจังไรล่ะปู
จังว่าหันเพิ่นให้มา สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ข้างเทิงก็ห้าสองเก้านี่เพิ่นก็ว่าให้นี่ล่ะเฮ็ดเรียนเอาสิละว่าซั่น
โอ้งวดก้อนมันมาปู
เอองวดที่ผ่านมาวันวันผ่านมาหั่น
เลขที่เพิ่นเอามาไว้ในยันเนี่ยเพิ่นได้เพิ่นได้มาจังไดปูได้สอบได้ถามบ่
สอบถามอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเลขประจำวันศุกร์เป็นประจำวันยันยันประจำวันเขาแหม
โอ้ย่ำประจำวันย่ำประจำวัน
เออ วันศุกร์วันศุกร์ก็คือ เขาอะไรเบิ่งครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ครับ
ศุกร์มันก็เลขหกแม่นน่ะนี่นี่เพิ่นเลยตั้งหกสิละคิดว่า
อืมวันศุกร์ที่
เออ
โอ้ยกะที
เลขเลขเลขตัวเลขเลขยันนี่บ่พอบ่สิบ่ใครมีผู้ใดให้สำนี้
ต้องต้องไปทำความเข้าใจกัน ครับผม
บ่มีเลยนี่บ่มีเลยมีแต่ปูเนี่ยเอาน้ำเพิ่นมาเพิ่นขี้ที่ขี้ที่เพิ่นเพียงอย่างนี้บ่บ่อยากให้เด้
ครับ ว้าย โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเบิ่งปูเพิ่นคบปูมาโดนแล้วหลายปีแล้วก็เลยให้
ครับผมไอ้สูตรยันในสูตรยันนี่ยังกว่า
สี่ทิศ
สูตรยันที่ทิศนี่เนาะปูเนาะอืม
สูตรยันสีทิศ ยันสีทิศนี่แล้ววันนี้ว่านี่ต้องต้องปล่อยไปว่าเป็นเป็นเป็นให้ว่าเป็นนั้นเป็นคลิปของสูตรยันสีทิศผู้เนี่ยอยากให้ปล่อยไปท่านเนี่ย
ครับผม
ไม่อยากให้ร่วมกับซุ่มมันประจำวันพุธไหม
ครับผม
เออเพราะว่ามันเป็นยัน สูตรยันสีทิศงวดนี้นี่โอ้ยมันเข้ากันกับของปูปูได้บางบางครั้งเนี่ยศูนย์แปดก็มีหนึ่งแปดก็มีเนี่ย
โอ้
บานนี้จับคู่ให้นี่ยังพอนี่จับคู่ให้กะสี่หนึ่งแปดตัวเด่น
โอ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกันเด้อบาทนี่ปูเด้อ
เออ
เดี๋ยวเด้อปูเดี๋ยวเขียนจักเบ็ดกัน เลขสามใช่นี่
บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อปูวาดจักบาทกันเด้อ
เออเออเออ
อันนี้ผมจะเฮ็ดสูตรวงกลมสี่ทิศคือกัน
เออเนี่ยแหละวาดวาดคือจังหวะวาดไปให้ไรแต่ละเออเขาเรียกว่าสีทิศนี่ละเป็นสีทิศเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันเลยเป็นสีทิศ
ครับ อืม สูตรยันสี่ทิศเดี๋ยวเด้อ FC ใจเย็นๆนะครับเด้อผมกำลังเฮ็ดยันผมก็วาดบ่เป็นดอก ยันก็ได้ ผมเฮ็ดวงกลมวงกลองไม่แกล้งไปสี่มุมเอาหืมสูตรยันสี่ทิศ ยันต่อต่อกะลันหรือเปล่ายันฮะเอาเข้าตามเข้าใจแล้วบ่ต้องใส่กะลันกะเล่นละ
ส่งไปอายุอัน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 ที่ว่าเป็นครูไหม
ครับผม
เอออันที่ว่าเป็นครูวันศุกร์เพิ่นเขียนในวันศุกร์
เอาบานี้เขียนตามนี่เลย
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่าผีเนี่ย
หกสามศูนย์แถวแรก
เออหกสามศูนย์แข่งเทิงแข่งเทิงนี่หกสามศูนย์นี่เป็นตัวรอง
ครับ ครับผม เลขเก็ตไว้กลาง
FC นี่เขียนไอ้ F FC นี่ให้ให้ให้เล่นสามตัวแบบนี้นะ
ครับ
หกสามศูนย์
เรียนหกสามศูนย์
สี่แปดแล้วก็อีกอีกตัวหนึงก็สามเจ็ดหนึ่ง
จับจับคู่ตัวไหนเนี่ยล่ะบัดนี้ปู
หกสามศูนย์
เดี๋ยวนะคะปู จับคู่เนาะหกสามศูนย์ค่ะ
เออหกสามศูนย์มานี่ก็สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดค่ะ
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งค่ะปู
บานี้บานี้สองตัวสองตัว
สองเดี๋ยวนะคะจับคู่สองตัวเนาะบัดนี้
เออสองตัวนี่เอา
เดี๋ยวได้ปูเดี๋ยวหนูเขียนด้วยนะ
เอาสิบแปด
จับคู่สองตัวเดี๋ยวนะคะ
แล้วก็ศูนย์แปด
เดี๋ยวนะคะจับคู่สองตัวไม่ยังก่อนเนี่ยค่ะปู
สิบแปด
สิบแปดค่ะ
เออหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
เออแล้วก็ แล้วก็สามแปด
สามแปดค่ะ
เออสามแปดแล้วก็สามศูนย์
สามศูนย์
เออตัวนี้ละตัวตัวนี้ละ
อันนี้อันนี้
ที่หลายตัว
สูตรยันสี่ทิศนะคะ
เนี่ยมันเน้นเน้นเน้น
เน้นตัวไหนคะ
สี่หนึ่งแปด
เน้นสี่หนึ่งแปดวงกลมไว้เลย
เออ แล้วก็ศูนย์แปด
แล้วก็สองตัวนี้คือศูนย์แปดนะปัว
เออ
จ้ะ
นี่ละเออตอนนี้ละว่าหลายตัวเรามันมันอยู่นี่มันจับได้หลายตัวอยู่มันมันเป็นเลขเก็บตัวหมดเนาะ
ค่ะ
มันมันเป็นสูตรวันเป็นประจำวันเขาลักลักลักวันเขาไหม
สูตรนี้เขามาแล้วจักงวดแล้วนี่ค่ะปู
ตัวแบบ เออ
สูตรนี้เขาเขามาจักงวดแล้วค่ะ
โอ้ยเขามาตัวสุดอันนั้นเนี่ยเขาสามตัวได้เลยก็หนึ่งเก้าหกไหม
อ๋องวดเมื่องวดเมื่อกี้น่ะบ่ค่ะปู
เออเขาหนึ่งเก้าหกกับเขามาเหมือนเมื่องวดว่ากันก็ศูนย์เจ็ดกับเขามาอีก นี่งวดต่อไปนี่งวด
อ๋อนี่นี่ นี่คืองวดที่สามเนาะค่ะปู
งวดที่สามเพราะว่ามันมันเขามาทุกงวดทุกงวดเล่นประจำปีเลยเนี่ย
อ๋อ เอามาเล่นประจำปีได้เลย
เออประจำปีก็ตัวเดียวนี่ละปีนู้นตัวเดียวตัวเดียวเป็นประจำปีเลยเพิ่นเพิ่นบอก
อืม ค่ะ
มันมันเป็นสูตรสูตรประจำวันเพิ่นว่า ประจำวันศุกร์ประจำวันพฤหัสวันเสาร์อาทิตย์ไว้สิไหม
ค่ะ
อืม
วงกลมไว้แล้วค่ะปู สูตรสามตัวเด่นสุดก็คือสี่หนึ่งแปดนะคะ
เออ เออสี่หนึ่งแปดนี่เพิ่นมักแห้งเนี่ยเพิ่นได้ว่าเพิ่นได้มาเบิ่งว่า ของปูนี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเมื่อวานเหี่ยวเหี่ยวนี่เพิ่นเต็มที่ได้เลยตัวเนี้ย
ตัวนี้ดึกยังเต็มที่เลยบ่ปู
ว้ายป่านนี้ปูเขาไปเบิ่งน้ำวัดทั้งบ้านโยมนะทั้งทั้งอุดรทั้งบ้านโยม
ครับ
เหี่ยวนี่นี่นี่สี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเริ่มมีสิบแปดหลายเราได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้นะโอ้
ว้ายเขาไปเบิ่งน้ำปูที่ศูนย์นี่ก็ยังมีสิบแปดได้เนี่ย
คือก่อติดสถานการณ์คักแน่แต่ปู ฮะปูคือก่อติดสถานการณ์คักแท้
เขาไปเบิ่ง มันสิอันมันสิเต็มมือ <laughs> มันสิหงายหลังมันสิมันโศกคือจังไหนก็บูเขาตะกันอีกคือเขา
ครับครับครับ
ค่ะ
เออ
โอ้เอาผู้คำนวณก็เก่งอยู่
โอ้โหผู้ใดไม่เรียนว่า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 ไม่แอบตีแอบหยังดอกแต่ว่าเพิ่นเข้ากันคือเขาละสูตรเข้ากัน
ครับผม ครับผม
เออ
อ๋อบ่เปลี่ยนหยังกันมันเข้ากัน
ปู ว่า
ออกมา FC
ปูซีศูนย์นี่เขาไปเบิ่งแล้วเพิ่นปล่อยแล้วปูซีศูนย์น่ะ
ครับผม
ศูนย์เก้านี่วงกลมเลย
ครับผม
เออของปูก็มีศูนย์เก้าเพราะว่าสูตร
ครับผม
หกตัวปูก็มี
ครับ
ขามกันเด้อขามเฉียดกันมันมีอยู่มันเฉียงมันเฉียง
เออ
เออแต่ว่าปูมากที่สุดเลยมันเข้ากันคือ มาเที่ยๆเลยสิบแปดนี่หาหลักร้อยใส่หลักร้อยของปูนี่มีนะ
ครับลักร้อยตัวใดล่ะปู
แปดเก้าศูนย์เอาใส่เลย
โอ้แปดเก้าศูนย์เอาใส่เลยดึกลงไปเลยเนาะปูเนาะ
เออ นี่หลักร้อยเด้อหลักร้อยเรื่องบอกหลักร้อยเด้อ
ครับ
หลักร้อย ปู่สารคามคือแปดเก้าศูนย์
โอ้ลักร้อยเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เนาะ
ติดติด
เอองวดว่าหันนี้งวดว่าหันงวดว่าหันนี้เจ็ดแปดเก้าเห็นว่ามันมากแปดเลย
อืมครับผม
เออแปดศูนย์เจ็ด
ครับผม
เออนี่ละบานี้ เอ่อกับบานี้ที่เป็นคลิปที่สองเนาะเราค่อยปล่อยเนาะ
ครับผมคลิปที่สองครับภูครับ
เออเป็นคลิปที่สองคลิปวันนั้นผ่านไปแล้ว
ครับ
เปิดประจำวันนั้นสูตรหกตัว
ครับผม
สูตรหกตัวปุ๊บผมอยู่ประจำนี่
ครับผม
สูตรหกแสนมื้อนี่ก็เจ้ามืดนี่มืดสินหกแสนนี่ก็บายบายบายนี่
ครับผมบายบายทกส
ทกส
ไม่ไปเท่ากับสอเลย
เออ สูตรหกแสนน่ะเขาเจ้าถือก็ก็สิตั้งซื้อให้สู้หกหกแสนก็ดีละย้อนย้อนมันถือนี่ละ
อืมหางวันนี้ก็
เพราะว่าผู้ก็อืมนะ
เบิ่งแหล้วปูผมก็คิดว่าสิเข้าอยู่ดอกคิดมากน้ำอยู่เลยเลขอันนี้ก็ได้พวกหนึ่งแปดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้
โอ้หลายหลายโยมพอวิทั้งไปเบิ่งก็ได้ที่ตามเอ่อสายขับหลวงปู่สายขับเมียนเนี่ยกำลังพดปล่อยมาเลยเด้เบิ่งเอาเด้มีแต่สิบแปดมีแต่ศูนย์แปดเมื่อไว้อย่างเข้ากันนั่นมันขับมันงว
ว่า ครับผม
พอถ้ามันออกไหมสูตรสูตรที่มันออกเคยเคยเฮ็ดสูตรมาแล้วมันมันตกตัวนี้ละ
อืม
ก็เลยมั่นใจหนึ่งแปดศูนย์แปดอยู่นี่
ครับผม
อืมคันขึ้นไปทั้งเนี้ยก็ก็ศูนย์เก้านี่ละ
ครับผม
เออทั้งพอสูตรของปูก็มีสูตรศูนย์เก้า
ครับผม
เออมันมีหกสูตรอยู่หั่น
อืม
ก็นี่แหละก็สูตรเดียวกันก็
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนี่ยก็เป็นแนวทางสูตรยันต์4ทิศของปู่สารคามงวดที่แล้วก็เขาเต็มๆเนาะค่ะงวดนี้ปู่ก็เลยให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ไปจับเสียงลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ.